ตอนที่ สี่สิบเก้า หลังจากส่งคุณปู่ซีกลับไปแล้วคุณย่าก็ถามคุณปู่ว่าคุณปู่ซีมาทำอะไร คุณปู่ตอบว่าเซินฮัวกลับมาบอกว่าข้างนอกยิ่งวุ่นวายขึ้นเรื่อยๆ ให้เราอยู่ที่บ้านและระมัดระวังคำพูดให้ดี พูดจบ คุณปู่ก็เอามือไขว้หลังเดินกลับเข้าไปในห้อง ในห้องบนเตียงยังมีเป่ยอินนั่งกุมถุงทรายอยู่ในมือ เป่ยอินบิดถุงทรายในมืออย่างไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว การออกไปสืบข่าวคงเป็นไปไม่ได้ และดูจากท่าทางของคุณปู่แล้ว ท่านก็ไม่อยากให้คนในบ้านรู้เรื่องนี้ โชคดีที่คุณปู่เป็นคนเงียบขรึมมาตลอด ปกติก็ไม่ค่อยแสดงสีหน้าอะไรเลย ไม่ว่าจะอย่างไร ปีใหม่ก็ยังคงดำเนินต่อไป คุณปู่พาไปติดป้ายอวยพรปีใหม่ที่ประตูใหญ่ และประตูห้องเรียบร้อยแล้ว ดูเวลาแล้วก็ไม่เช้าแล้ว จึงไปที่ห้องของคุณปู่รอง นั่งสูบบุหรี่บนเตียงกับคุณปู่รองและพูดคุยกันบ้างตามโอกาส เนื่องจากเปยอินยังเด็ก ตราบใดที่เธอไม่ออกไปข้างนอกหรือทำลายของคนในบ้านก็มักจะไม่สนใจเธอ นี่จึงเป็นโอกาสที่เปยอินได้ติดตามคุณปู่ของเธอ เธอเห็นคุณปู่กับคุณปู่รองพิงโต๊ะบนเตียงของคุณปู่รองสูบบุหรี่ เปยอินก็ถอดรองเท้าเองแล้วปีนขึ้นไปนั่งบนเตียงของคุณปู่รอง โดยใช้เก้าอี้ตัวหนึ่งที่อยู่ข้างเตียงเพื่อรินชาให้คุณปู่และคุณปู่รอง เนื่องจากเป็นช่วงเวลาปีใหม่ โต๊ะบนเตียงก็ถูกเช็ดจนสะอาดเอี่ยม และยังมีถาดชาไม้ตั้งอยู่บนโต๊ะ พร้อมกับกาน้ำชาและถ้วยชา คุณปู่รองเป็นคนร่าเริง เด็กๆในบ้านหลายคนชอบคุยกับคุณปู่รอง แม้ว่าคนในหมู่บ้านหลายคนจะดูถูกคุณปู่รองที่ไม่มีลูกชาย แต่คุณปู่รองก็ไม่สนใจเลย เปยอินเคยได้ยินคุณปู่รองปลอบคุณย่ารองว่าคำพูดของคนพวกนั้นก็ยังจะไปฟังอีกเหรอ ถ้าเธอทำอะไรเหมือนพวกเขาไปหมด เธอจะยังต้องมีชีวิตอยู่ทำไม แม่ของลูกเอ้ย ทำไมเธอยังคิดไม่ตกอีกเล่า ไม่มีลูกชายแล้วไง ดูสิว่าเราสองคนแก่ๆใช้ชีวิตอย่างสบายแค่ไหนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คนที่มีลูกชายมีหลานก็ยังต้องไปช่วยลูกหลานทำงานไม่ใช่เหรอ อายุหกสิบแล้ว ทำงานมาตั้งชีวิตไม่เหนื่อยบ้างเลยเหรอ อีกอย่างตอนเนี้ยบ้านเรามีลูกน้อยไปแล้วเหรอ ดูสิว่าเด็กๆในบ้านเราแต่ละคนใครในบ้านไหนจะเทียบได้ ต่อไปอย่าไปฟังพวกเขาพูดจาเหลวไหลอีกเลย หลังจากได้ยินคำพูดนั้นครั้งหนึ่ง เปยอินก็ชอบคุณปู่รองที่มักจะยิ้มแย้มเสมอ คุณปู่รองมีฝีมือดี แกะสลักของเล็กๆน้อยๆมากมายจากไม้ให้เด็กๆ แล้วขัดด้วยกระดาษทรายจนเรียบเนียน คุณย่าบอกว่าถ้าไม่มีสงครามเมื่อหลายปีก่อน คุณปู่รองอาจจะได้เรียนกับปรมาจารย์แกะสลักที่มาพเนจรอยู่ในหมู่บ้านเราจริงๆก็ได้ ปรมาจารย์แกะสลักคนนั้นเดิมเป็นคนปักกิ่ง เพราะไปขัดใจผู้มีอำนาจจึงมาพเนจรอยู่ที่เมืองซิงผิง หลังจากคุณปู่รองเรียนได้ไม่กี่วัน ปรมาจารย์ก็ล้มป่วยเพราะบาดเจ็บจากการหลบหนีภัยและเสียชีวิตไปแล้ว แต่ชุดเครื่องมือแกะสลักทั้งหมดก็ตกเป็นของคุณปู่รอง ซึ่งคุณปู่รองก็เก็บรักษาไว้อย่างดีมาตลอด แม้ว่าตอนเนี้ยผู้หญิงจะสามารถทำงานได้ครึ่งหนึ่งของท้องฟ้า และมีการรณรงค์ว่าชายหญิงเท่าเทียมกัน แต่สำหรับคนในวัยของคุณปู่รองแล้ว การมีลูกชายในบ้านก็ยังเป็นเรื่องที่สบายใจกว่า แน่นอนว่านี่เป็นความคิดเห็นของคนภายนอก ในบ้านคุณปู่รองจะตามหลังคุณปู่เสมอ เมื่อมีเรื่องอะไร คุณย่าบอกว่าคุณปู่รองเป็นคนใจกว้าง เปยอินก็รู้สึกว่าจริง ดูสิ เมื่อก่อนคุณปู่รองก็เป็นนักปราชญาผู้มีชื่อเสียงในเมืองซิงผิง ที่ผ่านมาไม่กี่ปีเองก็กลายเป็นคนแก่ที่ทำงานในคอกสัตว์ในหมู่บ้านเสินแล้ว แต่คุณปู่รองทำงานอย่างมีความสุข ไม่เคยเห็นท่านบ่นอะไรเลย ขวดชาไม้นั้นก็เป็นฝีมือคุณปู่รอง แกะสลักง่ายๆ ขัดด้วยกระดาษทรายแล้วเคลือบเงาหลายชั้น ลวดลายไม้ธรรมชาติให้ความรู้สึกของกาลเวลาที่ยาวนาน ไม้ชิ้นเนี้ยเปยอินเคยเห็นเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้ว คุณปู่จากซินซานนำมาให้ตอนมาเยี่ยมคุณปู่ เพราะรู้ว่าคุณปู่รองในบ้านชอบสิ่งเนี้ย ไม้ชิ้นเนี้ยถูกเก็บมาจากภูเขา ตอนนั้นทีมงานเห็นว่าทำอะไรไม่ได้ก็เลยทิ้งไป คุณปู่คนนั้นเก็บกลับมาตอนแรกคิดว่าจะผ่าเป็นฟืน แต่แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าบ้านเสินคนรองชอบแกะสลัก ก็เลยนำไม้ชิ้นนี้มาให้ คุณปู่รองดีใจมากเมื่อเห็นไม้ แม้ว่าไม้จะไม่มากนัก แต่ก็เหมาะสำหรับการทำของเล็กๆน้อยๆหนึ่งหรือสองชิ้น ท่านจึงใช้โครงร่างของไม้ทำเป็นถาดสามอัน บ้านละอัน บนโต๊ะในห้องของคุณปู่มีอันหนึ่งเช่นกัน สำหรับวางกาน้ำชาและถ้วยชาก็ดูสวยงามมาก คุณปู่ทั้งสองเห็นหลานสาวตัวน้อยรินชาให้ก็รีบเข้าไปรับ คุณปู่รองพูดว่า โอ้โห เด็กน้อยคนเนี้ยรู้จักรินชาให้คนอื่นแล้ว คุณปู่รีบรับกาน้ำชาจากมือเป่ยอินแล้วถามอย่างกังวลว่าร้อนไหม อย่าให้ลวกมือนะ เป่ยอินยิ้มแย้มแจ่มใสมองคุณปู่ของเธอ แล้วพูดเสียงใสว่าคุณปู่ไม่ร้อนค่ะ รินชาให้คุณปู่กับคุณปู่ลองดื่มชาค่ะ คุณปู่ที่เติมเต็มไปด้วยความกังวล เมื่อเห็นรอยยิ้มของหลานสาวตัวน้อย ความหงุดหงิดในใจก็คลี่คลายลงมาก ถอนหายใจแล้วคิดว่ารถถึงหน้าเขาย่อมมีทางไป รอให้ผ่านปีใหม่ไปก่อนแล้วค่อยๆสืบหา คนเป็นๆจะหาไม่เจอได้อย่างไร ดังนั้นคุณปู่จึงวางถ้วยชาบนโต๊ะเตียง เคาะไป แล้วอุ้มเปยอินขึ้นมาพูดว่าไปกันเถอะ คุณปู่จะพาไปดูพี่ชายพี่สาวของหนูทำอะไรอยู่ เปยอินเห็นสีหน้าคุณปู่ดีขึ้นมา ก็กอดคอคุณปู่แล้วพูดว่าคุณปู่ รองเท้ารองเท้า คุณปู่วางเปยอินบนขอบเตียง หยิบรองเท้าผ้าฝ้ายของเปยอินที่พื้นมาสวมให้ แล้วอุ้มเธอขึ้นมาพูดว่า เอาล่ะ ไปกันเถอะ เปยอินหัวเราะคิกคักแล้วพูดว่า ออกไปออกไป ในห้องนอนของคุณปู่คุณย่า คุณย่าสามคนและแม่เสินกับป้าคนรองของเสินกำลังช่วยกันทำเกี๊ยวบนเตียง เพราะคนในบ้านเยอะต้องเตรียมเกี๊ยวหลายตะแกรงพอถึงหน้าประตูก็ได้กินไส้เกี๊ยวหมูผักกาดขาว จนหลายปีต่อมาเปยอินได้กินไส้เกี๊ยวหมูผักกาดขาวก็รู้สึกว่าใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว แน่นอนกลิ่นของผักกาดขาวก็ต้องเป็นกลิ่นของผักกาดขาวที่ผ่านการแช่แข็งมาแล้ว ผักกาดขาวที่ปลูกในฤดูร้อนจะไม่มีกลิ่นนั้น โต๊ะเล็กบนเตียงถูกย้ายไปที่อื่นแล้ว มีโต๊ะสี่ขาเตี้ยงๆวางแผ่นไม้สำหรับนวดแป้งของบ้าน แม่เสิร์นยืนอยู่ข้างเตียง ความสูงเนี้ยพอดีสำหรับการรีดแผ่นเกี๊ยว คุณย่าสามคนนั่งทำเกี๊ยวบนเตียง ทำเสร็จแล้วก็วางบนตะแกรงที่ทำจากข้าวฟางเล็กๆ ไม่นานก็เต็มตะแกรง ป้าคนรองช่วยแม่เสิร์นกดแป้ง แต่ละคนทำงานร่วมกันได้อย่างไร้ที่ติ เวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆ พ่อเสิร์นและอาคนรองพาเด็กผู้ชายหลายคนทำความสะอาดทั้งลานหน้าและลานหลังจนสะอาดเอี่ยม แม้แต่คอกหมูที่ว่างเปล่าก็ถูกทำความสะอาด สวนผักที่ว่างเปล่าในลานหลังก็ถูกทำความสะอาดเช่นกัน คุณปู่พาเปยอินเดินดูทั้งลานหน้าและลานหลัง เปยอินรู้สึกว่าปีใหม่ต้องเป็นแบบเนี้ย ทำความสะอาดบ้านให้สะอาดเอี่ยม ปัดเป่าสิ่งเก่า ต้อนรับสิ่งใหม่ ฉลองปีใหม่ ในห้องโถงมีโต๊ะอาหารเตี้ยๆตั้งอยู่ บนโต๊ะมีแผ่นไม้ขนาดใหญ่ ป้ารองกับแม่เซินรีดแผ่นเกี๊ยว คุณย่าสานคนรับผิดชอบการห่อไส้เกี๊ยวหมูผักกาดขาว ผักกาดขาวถูกบีบน้ำออกสับละเอียด เนื้อหมูใส่ต้นหอมและขิงสับละเอียด คลุกกับน้ำซีอิ๊วแล้วสับอีกครั้ง จากนั้นนำเนื้อที่สับแล้วมาคลุกกับผักกาดขาว ใส่น้ำมันถั่วเหลืองเล็กน้อย โรยเกลือเล็กน้อย กลิ่นหอมยั่วยวนก็อบอวลไปทั่วห้อง ตอนเย็นกินเกี๊ยว ตอนเช้าก็ยังต้องกินเกี๊ยวบนตะแกรงขนาดใหญ่ที่ทำจากก้านข้าวฟาง เต็มไปด้วยเกี๊ยวสีขาวอวบอ้วม เปยจุนทำงานได้สักพัก ก็วิ่งเข้ามาในห้อง ถามว่าห่อได้เท่าไหร่แล้ว ขอดูหน่อย เผยจุนยืดคอ ชี้นิ้วนับไปนับมา ป้าคนรองยิ้มพูดว่า โอ้โห เปยจุนเก่งจังเลย นับได้ถึงร้อยแล้วนะ ตอนเย็นต้องกินเกี๊ยวเยอะๆหน่อย เปยเทียนก็ยิ้มคิกคักแล้วพูดว่า ป้ารองขอบคุณครับ ผมจะกินเยอะๆเลยครับ แล้วก็วิ่งออกไปช่วยทำงานต่อในลานบ้าน แม่เซินยิ้มแล้วพูดว่าเด็กคนเนี้ยทำงานก็ยังคิดถึงเรื่องกิน คุณย่าลองยิ้มแล้วพูดว่า คนที่กินเก่งถึงจะมีบุญนะ แม่ของเปยฮัว เมื่อสองปีก่อนเราทำให้เปยเทียนอดอยากไปบ้าง ปีนี้ยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ เราต้องดูแลท้องของเด็กให้ดี ต้องชดเชยสิ่งที่ขาดไปเมื่อสองปีก่อน ไม่อย่างนั้นเด็กจะเสียเปรียบมากนะ แม่เสินพูดว่า ป้าคนรองหนูรู้แล้วค่ะ ยังไม่ถึงหกโมงเย็นฟ้าก็มืดลง หมู่บ้านเงียบสงบ ไม่มีกลิ่นดินปืนจากประทัดในความทรงจำอันไกลโพ้นของเป่ยอิน แต่ในอากาศก็ยังอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของปีใหม่ กลิ่นเนี้ยไม่ได้รับรู้ด้วยต่อมรับรส แต่เป็นการเฝ้ารอปีใหม่ของทุกคนมาหลายพันปี ความหวังดีๆสำหรับปีใหม่ในสายตาของเป่ยอิน นี่คือความรู้สึกหนึ่ง ความตื่นเต้นสำหรับปีใหม่หน้า และยังเป็นการตีความปีใหม่ที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคนฝังลึกอยู่ในกระดูกของผู้คน ไม่มีงานเลี้ยงฉลอง ไม่มีอาหารเลิศรส โต๊ะแปดเซียงขนาดใหญ่เต็มไปด้วยคนในครอบครัวทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ในห้องมีตะเกียงน้ำมันหลายดวง ภายใต้แสงสลัวสลัวกลิ่นหอมของเกี๊ยวร้อนๆบนโต๊ะพุ่งเข้าสู่ต่อมรับรสและต่อมน้ำลายอย่างต่อเนื่อง แม้แต่เปยอินก็ยังรู้สึกว่าตัวเองอยากอาหารมากขึ้นเรื่อยๆ นี่เพิ่งจะไม่ได้กินเกี๊ยวไปกี่วันเอง ก็อยากจะจิ้มน้ำส้มสายชูในถ้วยตรงหน้ากลางโต๊ะแล้วกินให้หนำใจสักสองสามลูก คุณปู่เห็นทุกคนจ้องมองมาที่ท่าน จ้องมองบนเกี๊ยวบนโต๊ะ ก็พูดกระแอมกระไอพูดว่า นี่คืออาหารรวมญาติของเรา ขอให้ปีหน้าเราทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มาพวกเรากินเกี๊ยวกันเถอะ พูดจบก็ใช้ตะเกียบคีบเกี๊ยวมาหนึ่งลูก เมื่อคุณปู่เริ่มใช้ตะเกียบ ทุกคนบนโต๊ะก็เริ่มใช้ตะเกียบตาม แม่เสริงคีบเกี๊ยวให้เป่ยอินก่อน จิ้มน้ำส้มสายชูถ้วยเล็กแล้ววางลงในชามเล็กๆตรงหน้าเป่ยอิน เป่ยอินก็ใช้ช้อนเล็กๆตักกินเกี๊ยวอย่างช้าๆ ริมชามไส้หมูผักกาดขาว สับต้นหอมและขิง กลิ่นหอมของเนื้อ กลิ่นฉุนของต้นหอมและขิง เมื่อผสมผสานกันแล้วอร่อยเหลือเชื่อ เป่ยอินรู้สึกว่าอร่อยจนอยากจะกลืนลิ้นตัวเองลงไปในท้อง มองดูพี่ชายพี่สาวของเธอก็ต่างก้มหน้าก้มตากินเกี๊ยว เพราะเป็นช่วงปีใหม่ของที่ปกติไม่กล้ากิน ในวันเนี้ยต้องกินให้อิ่มหนำสำราญ ไม่อย่างนั้นปีหน้าจะขาดแคลนอาหาร ดังนั้นทุกคนจึงตั้งตารอปีใหม่ เพื่อจะได้กินของอร่อยที่ปกติหาไม่ได้ หลังจากกินข้าวเสร็จทุกคนก็นั่งล้อมลงวงคุยบนเตียงใหญ่ของคุณปู่คุณย่า อาลองเชิญพูดว่าผมจะเล่นหีบเพลงให้ทุกคนฟังนะ เป็นเทศกาลแล้ว เรามาสนุกกันหน่อย อาลองพูดว่า ตอนที่พักของเราอยู่ที่เหนียนอัน ประธานเหมาก็จัดงานเลี้ยงรวมญาติปีใหม่ ต้องมีความสุข ไม่มีอะไรที่ไม่เหมาะสม พวกคุณรอก่อนนะ ผมจะไปเอาหีบเพลงมา จบตอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งและคอมเมนต์ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ